สวัสดีนักเรียนชั้นป.2 ทุกคนนะคะ แล้วเราก็มาเจอกันในเทอม 2 แล้วนะคะ ในรายวิชาประวัติศาสตร์กับครูเจนนั่นเองนะคะ คลิปนี้เนี่ยครูจะมาบอกว่าเทอม 2 วิชาประวัติศาสตร์เราเรียนเนื้อหาอะไรบ้างนะคะ ก็คือเป็นคลิปที่จะปฐมนิเทศให้ก่อนนะคะว่าเทอมนี้เราจะต้องเจอกับเนื้อหาอะไรบ้าง จะต้องไปเตรียมความรู้อย่างไรให้พร้อมสำหรับการเรียนวิชาประวัติศาสตร์นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยดีกว่าว่ามันมีกี่บทมีเนื้อหาอะไรบ้างนะคะ โอเค เราวันนี้นะคะ เราจะได้รู้ว่าสิ่งที่เราต้องเรียนมีอยู่ทั้งหมด 3 บทนะคะ โดยบทที่ 3 เนี่ยเราจะต้องเรียนเรื่องบุคคลสำคัญนะคะ ซึ่งจะเป็นบุคคลสำคัญในประเทศไทย ที่เคยเป็นบุคคลสำคัญก็คือต้องเคยเป็นบุคคลที่อยู่ในอดีตมาก่อนใช่ไหมคะ หรือว่าเป็นบุคคลในปัจจุบันนี่แหละที่มีความสำคัญต่อท้องถิ่น มีความสำคัญต่อประเทศไทยนั่นเองนะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 4 เราจะต้องมาเรียนเรื่องวัฒนธรรมและประเพณีไทย ในบทนี้เนี่ยเราจะได้รู้ว่าประเพณีไทยมีอะไรบ้างที่เราต้องเรียนรู้นะคะ แต่ละภูมิภาคเนี่ยก็จะมีประเพณีและวัฒนธรรมที่แตกต่างกันใช่ไหมคะ ต่อมาเนี่ยหน่วยการเรียนรู้สุดท้ายคือหน่วยการเรียนรู้ที่ 5 เราจะต้องมาเรียนเรื่องภูมิปัญญาไทยนะคะ ดังนั้นเราจะต้องได้เรียนรู้เรื่องสมุนไพรไทยหรือว่าความรู้ต่างๆที่อยู่ในท้องถิ่นเรานั่นเองนะคะ เดี๋ยวครูมีเนื้อหาย่อยๆมานะคะว่าเราจะต้องเรียนเกี่ยวกับเนื้อหาอะไรบ้างนะคะ โดยการเรียนรู้เรื่องบุคคลสำคัญเนี่ยหนึ่งเลยเราจะต้องรู้เรื่องของรัชกาลที่ 5 ครูเห็นแล้วว่ารัชกาลที่ 5 เนี่ยมีความสำคัญต่อประเทศไทยมากๆ แต่มีความสำคัญอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราจะได้เรียนรู้กันในสัปดาห์หน้านั่นเองนะคะ ต่อมาคือท้าวสุรนารีหรือว่าย่าโมที่อยู่จังหวัด นครราชสีมานั่นเองนะคะว่า ท่านทั้งสองเนี่ยพระองค์ทั้งสองเนี่ยมีความสำคัญต่อประเทศไทยอย่างไร เดี๋ยวเราจะได้เรียนกันนะคะ ต่อมาเรื่องวัฒนธรรมและประเพณีไทย เราจะต้องมาเรียนกันว่าแต่ละภาคเนี่ย วัฒนธรรมเขาเหมือนกันยังไง แตกต่างกันยังไง ประเทศไทยมีอยู่ 4 ภูมิภาคใช่ไหมคะ อีสาน กลาง ใต้ เหนือ แบ่งวัฒนธรรมเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ เราจะมาดูกันว่าแต่ละภาคเนี่ยเขามีวัฒนธรรมหรือประเพณีแตกต่างกันยังไง ประเพณีแต่ละประเพณีเนี่ยทำไปเพื่ออะไร เดี๋ยวเราจะได้เรียนรู้กันในเทอมนี้นั่นเองนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องอาหาร การแต่งกาย การใช้ชีวิตต่างๆนะคะ ที่เขาเรียกว่าวัฒนธรรมด้วยนั่นเองนะคะ เราก็จะได้เรียนในบทเรียนที่ 4 นั่นเองนะคะ สุดท้ายเลยคือเรื่องภูมิปัญญาไทย เราจะต้องมาเรียนรู้ว่าภูมิปัญญาไทยเนี่ยมีอะไรบ้าง เช่น บางคนจะนึกออกเครื่องปั้นดินเผาหรือเปล่าคะ เครื่องสานหรือเปล่าคะ ทุกคนจะคิดเป็นภาพนี้ใช่ไหมคะ แต่ว่าภูมิปัญญาไทยก็คือความรู้ที่เกิดจากคนในท้องถิ่น จนสามารถสร้างสิ่งประดิษฐ์หรือว่าสร้างนวัตกรรมต่างๆ ให้เป็นเอกลักษณ์ของคนในท้องถิ่นได้ เขาเรียกว่าภูมิปัญญาไทยใช่ไหมคะ มีการสืบทอดกันมาอย่างยาวนาน เราจะต้องมาเรียนกันว่าภูมิปัญญาไทยเนี่ยช่วยสร้างสรรค์สังคมยังไง ช่วยเหลือเรายังไง และมีความสำคัญยังไงนั่นเองนะคะ ซึ่งเราจะได้เรียนกันในเทอมนี้นั่นเองนะคะ ทีนี้เนี่ย เราก็คือจบไปละ ก็คือมีอยู่แค่ 3 บทที่เราต้องเรียนนะคะจำเป็นภาพใหญ่ๆเลยก็คือ 1 เรื่องบุคคลสำคัญ 2 เรื่องวัฒนธรรมและประเพณีไทย และ 3 เรื่องภูมิปัญญาไทยนั่นเองนะคะ ทั้งหมดจะต้องเรียนให้จบภายในเทอมนี้นะคะ เพื่อจะให้เราจบป.2 ในรายวิชาประวัติศาสตร์อย่างสมบูรณ์นั่นเองนะคะสำหรับคลิปนี้จะยังไม่มีการบ้านหรือว่ายังไม่มีเนื้อหาเสริมเข้ามานะคะ ครูจะเริ่มสอนก็คืออาทิตย์ถัดไปนะคะ เดี๋ยวครูจะสร้างคลิปในอาทิตย์ถัดไปเพื่อให้นักเรียนที่อยู่บ้านเนี่ยได้เรียน หรือว่านักเรียนที่มาโรงเรียนละ แต่ว่าต้องการทบทวนความรู้เดิม เราครูก็จะให้มาดูในคลิปนี้หรือว่าคลิปวิดีโออื่นๆนะคะ ดังนั้นเนี่ยการบ้านหรือใบงานใบความรู้จะเริ่มมีในอาทิตย์หน้านั่นเองนะคะสำหรับอาทิตย์นี้ก็จะเป็นการรู้เบื้องต้นว่าเราต้องเรียนเรื่องอะไรบ้าง มีเนื้อหาอะไรที่เราต้องรู้บ้างนั่นเองนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ไว้สำหรับเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ แล้วก็เจอกันที่โรงเรียนนะคะ สวัสดีค่ะ